สวัสดีครับ นี่เจอใช่ไหมครับ ต่อตอนนี้แล้วครับ ซ่อมแอร์คอนโด PANASONIC นะครับ Inverter R สามสิบสอง ที่เคยใช้น้ำยาซ่อมรั่วไปใช้น้ำยาไปก็ยังมีปัญหานะครับ ประมาณหนึ่งเดือนมั้ง น้ำยาลดนะจาก สองร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ เหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ อินเวอร์เตอร์ วันนี้ก็เลยเตรียมอุปกรณ์นี้มาเพิ่มนะครับ ก็กลัววันนี้ขันมันดังฟู่ออกนะครับ กลัวจะมีปัญหาที่ ตัวแฟนัทนะครับ ตัว สวิตช์วาล์วฝาปิดสวิตช์วาล์ว มันออกนิดๆนะเป็นตามดนะครับไม่ได้ออกเยอะ เลยเตรียมซีลมาสองหุนสามหุนสี่หุน มาใส่ดูนะร้านโอลิงนะครับ ขันด้วยกัน ให้สี่หุนใส่นะครับตัวนี้ มีสามพอดีไม่เอ่ยอ๋อสามใหญ่ไป เอ้ยสี่ห้าหก อืม ตัวนี้สามตัวนี้ ตัวนี้สี่ ตัวนี้ห้า อ่ะตัวนี้สองนะครับ ก็จะใส่ยางตัวนี้นะทั้งสามอัน ฝาปิดนะครับ อ่ะ นะครับใส่ทั้งสามอัน ก็สั่งมาสองหุ่นสามหุ่นสี่หุ่น ห้าหุ่น
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็เก็บที่ยูท็อปได้เลย
เข้าไปนะครับ แล้วก็ขันให้แน่นแล้วก็เติมน้ำยาอีกทีนะครับ ต่อสายเขตทางน้ำยานะครับ อาร์ สามสอง อืม สามสอง เอาระบบไปนะ แล้วก็ประแดนะครับเริ่มทำงานแล้ว หนึ่งแอมป์นะครับ รอดูน้ำยานะครับ น้ำยาแล้วครับ สามแอมป์นะรอเร่งรอบ ร้อยสามสิบ พี ไอ นะตอนนี้ สปีดสี่แอมป์นะครับ สี่จุดสามสี่ น้ำยาร้อยสี่สิบ พี ไอ หกจุดสี่แปดนะครับ ลมร้อนออก ยาก็น่าจะประมาณนี้นะเหลือดูร้อยสี่ร้อยสี่สิบ พี ไอ ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบนะประมาณนี้ เสือก็ไม่เกินเจ็ดแอมป์นะ หกจุดห้าห้า ไม่เกิน เจ็ดแอมป์ โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับในการตรวจเช็คซ่อมนะครับก็ดูติดตามกันต่อไปครับสวัสดีครับ